มาต่อที่สถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับสงครามในยุโรปกันบ้างนะครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนได้หารือทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ในวันพุธ โดยมีการพูดถึงการส่งความช่วยเหลือทางทหารชุดใหม่ให้แก่ยูเครนเพื่อใช้ในการต่อต้านการรุกรานของรัสเซียครับ ความช่วยเหลือทางทหารมูลค่า สี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์จะรวมถึงการเสริมระบบการป้องกันตนเองทางอากาศของยูเครน ตลอดจนกระสุนสำหรับการโจมตีทางอากาศ ยานพาหนะหุ้มเกราะ และอาวุธอื่นๆที่จำเป็นสำหรับกองทัพยูเครนครับ สหรัฐมีกำหนดจัดหาอุปกรณ์ต่างๆทางการทหารให้แก่ยูเครนในช่วงไม่กี่เดือนจากนี้ ซึ่งจะรวมทั้งปืนสกัดการโจมตีทางอากาศหลายร้อยชุด ระบบป้องกันตนเองเชิงยุทธศาสตร์หลายสิบชุด ระบบปืนใหญ่เพิ่มเติม และยานพาหนะหุ้มเกราะหลายร้อยคันครับ ประธานาธิบดีไบเดนจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมทางไกล ร่วมกับกลุ่มพันธมิตรที่ร่วมปกป้องยูเครนในเดือนหน้า เพื่อร่วมจัดหาความช่วยเหลือต่างๆให้แก่ยูเครนครับคุณสมพศ
ครับขณะเดียวกันนะครับประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็ได้กล่าวต่อรัฐสภายูเครนระบุนะครับว่าเตรียมที่จะผลักดันให้ยูเครนนั้นเป็นสมาชิกขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ตามสิ่งที่เขาเรียกว่าแผนแห่งชัยชนะนะครับเขามีกำหนดพบกับรัฐมนตรีกลาโหมหลายประเทศที่เป็นพันธมิตรที่กรุงบรัสเซลส์ในวันพฤหัสบดีอย่างไรก็ตามเลขาธิการใหญ่นาโต้มาร์ค
Коаліція злочинців розбита
รุตเทอร์กล่าวนะครับว่ายังคงมีประเด็นที่ยากรอ
Корея,
อยู่ก่อนที่
на Кім, яка триває у нас більш ніж
ยูเครนจะเข้าร่วม กลุ่ม เซเลนสกี้มีถ้อยแถลงดังกล่าวเมื่อเขาให้รายละเอียดต่อสภาถึงแผนแห่งชัยชนะ
для російської армії.
ในการยุติ การบุกยูเครนของรัสเซียที่ดำเนินมา
І це вже факт. Фактично, це участь вже
สามสิบสองเดือนแล้วนะครับเขาเรียกร้องให้มีการเผชิญ
флоту України
ยูเครน
на стороні.
เอ่อเรียกร้องให้มีการเชิญยูเครน เข้าร่วมนาโต้โดย
Кожен бачить допомогу іранського режиму
ไม่มีเงื่อนไขนะครับและให้เกิดการป้อง
для
ปรามที่ไม่ใช้อาวุธนิวเคลียร์เพื่อยับยั้งความก้าวร้าวของรัสเซียด้วย
Путіна, так само, як і співпраця Китаю з Росією.
เซเลนสกี้กล่าวว่าไม่ว่าปูตินต้องการอะไรเราต้องเปลี่ยนสถานการณ์ทั้งหมดเพื่อว่ารัสเซียจะได้ถูกบังคับให้ดำเนินแนวทางสันติภาพพร้อมระบุถึงความสำคัญของการร่วมมือกับประเทศหุ้นส่วน
Флангом перемоги безпеку. Пункти розраховані
เพื่อให้เกิดผลตามเป้าหมาย
по часу дуже конкретно.
แม้ทางรุตเทอร์กล่าวนะครับว่าถึงอย่างไรยูเครนก็จะได้เป็นสมาชิกนาโต้แต่ความ
Чотири її завершення.
เป็นสมาชิก
П'ятий пункт час після війни,
จะเกิดขึ้นเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม
щоб врятувати.
รุตเทอร์บอกด้วยว่าตนยังไม่สามารถให้คำมั่นในการสนับสนุนทุกรายละเอียดของแผนแห่งชัยชนะของเซเลนสกี้ได้นะครับเซเลนสกี้เรียกร้องหลายครั้งให้รัสเซียถอนทหารออกจากยูเครนและกลับมายอมรับเขตแดนก่อนที่รัสเซียบุกแคว้นไครเมียเมื่อสิบปีก่อนแต่ทางรัสเซียนั้นไม่ยอมรับข้อเสนอนี้นะครับ ภายใต้แผนแห่งชัยชนะเซเลนสกี้ยังได้เสนอให้พันธมิตรยูเครนประกาศคำสัญญาที่จะสนับสนุนการฟื้นฟูประเทศ และช่วยปกป้องแหล่งแร่ที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติของยูเครนด้วย ทางการรัสเซียกล่าวผ่านมาเรียซาคาโรวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศว่าแนวทางต่างๆในแผนแห่งชัยชนะของเซเลนสกี้เสี่ยงที่จะจะที่จะทำให้รัสเซียและนาโต้นั้นมีความขัดแย้งกันโดยตรงนะครับขณะเดียวกันเลขาธิการใหญ่นาโต้ก็ไม่ได้ตอบตรงๆว่าเขาคิดอย่างไรต่อการเรียกร้องของเซเลนสกี้ที่ว่ายูเครนต้องได้รับเชิญเข้านาโต้อย่างไม่มีเงื่อนไขโดยรุตเทอร์เพียงแต่กล่าวว่าพันธมิตรนาโต้และยูเครนจะพิจารณาร่วมกันว่าจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรนะครับคุณนพรัตน์